สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปตรวจเช็คสภาพอากาศของวันนี้ กรมอุตุเตือนฝนหนัก 24 จังหวัด จับตาพายุโซนร้อนกำลังแรงจามี เผยไทยตอนบนอากาศเย็น ลมแรง ภาคใต้ทะเลมีคลื่นสูง วันนี้ก็คือ 24 ตุลาคม 2567 กรมอุตุพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยตอนบนมีฝนน้อย แต่ก็ยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือตอนบน มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย เนื่องจากอากาศเปลี่ยนแปลงนั่นเองครับ ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางปกคลุมภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในขณะที่ลมฝ่ายตะวันออกที่พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงสำหรับร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนบนทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง ส่วนบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตร อ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยสำหรับพายุโซนร้อนกำลังแรงนั้นของจ่ามีก็ บริเวณประเทศฟิลิปปินส์ตอนบน คาดว่าจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนในวันที่ 24 ตุลาคม 2567 คือวันนี้ และจะเคลื่อนเข้าใกล้ตอนใต้ของเกาะไหหลำประเทศจีน และชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่ 26 ถึง 28 ตุลาคม 2567 นี้ จึงขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าว ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางเอาไว้ด้วยนั่นเองครับ มาดูพยากรณ์สำหรับประเทศไทยวันนี้ตั้งแต่เวลา 06.00 น.วันนี้ไปจนถึง 06.00 น.ของวันพรุ่งนี้ก็เริ่มมาดูที่ภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากจะมีบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากด้านตะวันตกของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศา อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ชลบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศา ลมแปรปรวนความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศา ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับ นี่ก็เป็นอันว่าเป็นพยากรณ์อากาศประจำวันนี้ ใครอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนภาคไหน มีฝนมากน้อยอย่างไรก็รายงานไปครบถ้วนแล้วนะครับผม ชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ